มาดู intro เพลงนี้ครับอยู่ใน key E minor ครับเริ่มต้นด้วยสาย1ช่องที่12รัว pick ขึ้นมาสาย2ช่องที่12ดีดซ้ำ1ครั้ง hammer on มา15ถอยมาช่องที่10ดีด1ครั้ง กับครั้งที่2 hammer on มา12ลงไปสาย1ช่องที่10ขึ้นมาสาย2ช่องที่10 hammer on มา12แล้วก็รัว pick ไปเริ่มใหม่สาย1ช่องที่12รัว pick ขึ้นมาสาย2ที่12 hammer on มา15ดีด2ครั้งครั้งที่2 hammer on มา15ถอยมาช่องที่10ครั้งที่2 hammer on มา12ลงไปสาย1ช่องที่10ครั้งที่2 hammer on ครับดีดซ้ำครั้งที่2 hammer on มา12แล้วก็รัว pick มาดู intro ครับเพลงนี้ที่เป็น picking เริ่มต้นด้วยสาย6เปล่า สาย5ช่องที่2ดีดสาย5สาย1เปล่าสาย2จากนั้นมาเป็นคอร์ด D F sharp ก็จะเป็นสาย6ช่องที่2นิ้วกลางสาย3ช่องที่2นิ้วนางสาย2ช่องที่3แล้วมือขวาเราควบสาย6กับสาย2พร้อมกัน ดีดสาย3ลงไปสาย2เปล่านิ้วนางยก นิ้วนางลงมาช่องที่3ข้าง จากนั้นไปจับคอร์ด G สาย6ช่องที่3ควบกับสาย2เปล่า ดีดสาย4เปล่าสาย3สาย2แล้วมาดีดสาย3เปล่า สาย3ช่องที่2สาย2เปล่า แล้วมันช่องที่3ของสาย2จากนั้นมาคอร์ด C คอร์ด C ก็นิ้วนางสาย5ช่องที่3นิ้วกลางสาย4ช่องที่2ดีดสาย5สาย4ดีดสาย2เปล่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเริ่มใหม่ครับ ดีดสาย5สาย4สาย1เปล่าสาย2จากนั้นมาคอร์ด D คอร์ด D ก็จะนิ้วชี้สาย3ช่องที่2นิ้วนางสาย2ช่องที่3แล้วก็ นิ้วกลางสาย1ช่องที่2คอร์ด D เดี๋ยวเราจะมาควบสาย4กับสาย2พร้อมกัน ดีดสาย3แล้วก็นิ้วนางยก สาย2เปล่าแล้วลงมาสาย2ช่องที่3นะ จากนั้นจะเป็นคอร์ด E minor S9 นิ้วชี้สาย5ช่องที่2ก็นิ้วก้อยสาย4ช่องที่4ดีดสาย6ลงไปแล้วลงไป6 5 4 3 2ช่วงตรงคอร์ด D ตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้นะพอช่วงที่เราควบคอร์ด D ตรงนี้สาย4สาย2พร้อมกัน ดีดสาย3สาย2เปล่านิ้วนางมาสาย2 3ตรงนี้ คอร์ด E ตรงนี้จะควบสาย6กับสาย1พร้อมกัน แล้วถึงไล่สาย5สาย4สาย3สาย2ประมาณนี้ครับ มีโซโล่ในเพลง ลูกหนึ่งครับเริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่14การถึงเสียง คาลงมาคนออฟมาช่อง12สาย4ช่องที่14ลงไปสาย2ช่องที่12ทำออนมา15แล้วลงมาสาย1ช่องที่14 มาต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย1ช่องที่12จะทาบสาย1ที่2ช่องที่12ครับดีดสาย1ก่อน แล้วมาสาย2ที่15กดมาพ้นออฟ สาย3ช่องที่14ลงมาสาย2ที่12ขยับเข้ามาสาย3ที่14ลงมาสาย2ที่12สาย1ที่12 ชุดแรกจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตรงนี้สาย3สาย2นี่จะเล่น2ครั้ง สาย2ที่12สาย3ที่14ไปสาย2ที่12แล้วขึ้นมาสาย3ช่อง14ครั้งจะถึงไล่ลงไปสาย2สาย1พร้อมกัน มันจะมีเสียงค้างตามมาเล่น2ชุด อีกรอบ แล้วมาดิดสาย1สาย2ที่2ครับออกมา15สาย1ที่12แล้ว จากนั้นมาซ้ำ12 15สาย1ที่12 15นี่จะสะบัดออก17 19 20 19 17 15ขึ้นมา12 15ถอยไปที่12สาย3ที่14 2ทำสาย แล้วมาสาย4ที่14เรามาสาย1ที่15 17ดันเสียง เนี่ยดันครับ17 15 15 14สาย2ที่17 15ประมาณนี้ครับดัน ดัน15แล้วมาต่อ2ครั้ง ประมาณนี้ครับ